แม่ก็อันนี้แม่คอมเมนต์ไปแล้วเมื่อเช้านี้
อย่าหลังโก่ง
เธอมาคอตัวเสีย
ยืดอกขึ้น อย่าเฮ็ดดูสูงดูสูงมันต้องกระซุ่มนะลูก
หนูเข้าใจคำว่าอกผายไหลผึ่งไหมลูก ดันนมออกมาหน่อยดันนมออกมาเก่งไว้
แล้วก็คนเก่าๆนะลูก ฟ้อนให้สุดแขนให้เป็นเยี่ยมอย่างของลูกน้อง อย่าทำทิ้งทิ้งไปทิ้งทิ้งมาให้มันจบเพลงไปเดี๋ยวจะก็ได้เงินเขา100 หนึ่ง ให้ตั้งใจ เอาให้มันแบบนี้ทุกวันให้ได้แบบนี้ทุกวันทุกวัน จนครบ220 วัน250 วัน
63
263 วันนี้ให้ได้แบบนี้ได้แบบนี้ เราลูกเนาะแล้ว ทีนี้เรื่องการซ้อมนะลูกบอกทุกคนในการซ้อมแต่ละวันก็จะมีการเช็คชื่อปกติเนาะ
แม่น้อยเป็นคนดุแต่ตลกค่ะทุกคน
ขึ้นฟ้อนเนี่ย แม่ขอเช็คไปตั้งแต่
เดี๋ยวรอฟังผลกันนะครับเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันป่า
เริ่มไปตั้งแต่คัดเสร็จแล้วก็เริ่มซ้อมถ้าใครขาดบ่อยๆแม่ก็ขอให้พักเลยนะลูกเพราะตอนนี้เธอขาดได้บ่อยๆออกงานไปเธอก็จะยิ่งขาดได้บ่อย ตอนนี้พวกเธอไม่มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่แค่มากินข้าวแล้วก็ซ้อมแล้วก็ไปนอนมาซ้อมกินข้าวนอนแล้วก็ไปซ้อม มีแค่นี้พอออกงานไปจริงเธอก็จะว่าไข่ ในบนลิ้นฉันไข่ฉันว่าคืน
แลนไม่
เมื่อนี้ฝนที่ตกฉันไข่ฉันว่าคืน
แลนไม่
มันก็จะเป็นคออ่าง แล้วก็จะเป็นคนที่กลางปลาอ่อยปลามันตัวนี้
เพราะยัง
เออ
ไปยัง
กินไหม
อืม
ฉะนั้น อยากขอเช็คไปตั้งแต่เริ่มคัดเซตได้ลงซ้อมวันแรกขอเช็คเวลาเลย
อืม
ใครมาซ้อมไม่มาซ้อมขาดบ่อยๆบ่อยๆนี่คือกำหนดขึ้นมาเลยว่า กี่ครั้งดี2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง 5 ครั้งตัดหายไปเลยไหม
เราปิดไฟมองนั่นเลยพอได้พรมองงาม
เพราะว่า คนที่เขาอยากจะขึ้นเหมือนพวกเธอก็มีและตอนนี้ก็เกินมาแล้วเราสามารถจะตัดออกก็ได้ แต่เราก็จะให้โอกาสทุกคนว่ามันไม่เยอะเกินความจริงอนุโลมให้กันไป แต่ถ้าขาดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆคุณก็ควรจะพักให้ไปนอนท่านชีวิต หรือใครเมาบ่อยๆในโลกอย่าเอาชุดเนี่ยไปทิ้งไว้ในป่านะไม่ขี้เกียจไปเก็บตามเก็บเอา
อืม
มันก็จะมีทุกปีในการกินเหล้าเมาแล้วไปถอดชุดทิ้ง ก็ต้องตามไปเก็บมา ชุดแต่ละชุดทำยากมาก พวกเธอไม่รู้พวกเธอไม่เคยทำเนาะ ก็เหมือนพวกเธอสอนเต้นซ้อมเต้นแบบมันก็ลำบากเหนื่อย ฉะนั้น แค่ของข้อนี้นะขาดบ่อยๆบ่อยๆกี่ครั้งดีพี่แม็ก
3ครับกำหนดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขาดบ่อยๆครบ3 ครั้งไม่มีเฟิร์นก็คือตัดออกไปเลยนะลูก อุ๊ยมันมาแล้ว อันนี้ ให้ทุกคนเข้าใจนะแม่ขอ3 ครั้ง ถ้าเกิน3 ครั้ง จะให้พักก่อน
ตามมาตรฐานครับตามมาตรฐาน
ตามมาตรฐานโลกกระทรวงอุตสาหกรรมไทย
ครับ โรงงานก็3เหมือนกัน
โอเคนะตามนี้ฉะนั้นให้ ตรงต่อเวลา กระเทยนะ มันก็จะเด็ดไปครึ่งชั่วโมงนี้แล้วแต่ตรงนี้ ให้ตรงเวลาให้หน่อยรู้ว่าหนึ่ง หมอลำก็ต้องมาซ้อมกับเรา ก็ให้เร็วขึ้นให้เร็วขึ้นให้ใส่ใจขึ้น ปีนี้การฟ้อนแม่จะไม่อยู่กับที่จะให้เรียนขึ้นไป อยู่แถวหน้าอาจจะไม่แม่ก็จะไม่ยืนอยู่ตรงนี้ตลอด อาจจะเป็นอยู่โน่นหลังจอ แล้วก็ให้ศิลปินเขาลงมารับผิดชอบฟ้อนตรงนั้นไป
มาแล้วพี่น้องไม่หน่อยได้บอกไซ
ก็ไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเซต
ไม่หน่อยได้บอกหยอกลูกสาวเพิ่นยังมาพอดี
เดี๋ยวจะไปวางแผนกันก่อนว่าจะให้ไหลยังไงแล้วปัญหาจะเกิดเยอะที่สุดก็กับศิลปิน จะเกิดเยอะมาก การฟ้อนหมุน ก็ให้หมุนด้วยกัน ห้ามมีขว้างบันไดแคบหมุนไม่ได้ มันไม่ได้ใช้สถานที่4 ไร่นะครับสำหรับการหมุนตัว
สวัสดีพี่ลินดาครับสวัสดีบัสครับ
แค่ยืนไปฟ้อนแล้วก็หมุนได้แล้วลูกเดินได้ ไม่ใช่ เครื่องบินที่จะไปหมุนบนรันเวย์ ฉะนั้นถ้าหมุนให้หมุน ถ้ายกให้ยกหันหลังก็ให้หันหลังให้เหมือนกัน ห้ามเอาโทรศัพท์ไปเล่นข้างบนนะลูกเวลาเต้ยลาทุกวันเลย
หยอกกันน้ำ
ยอมกันยิ้มกัน ยุ้มกัน มักกัน ฉะนั้นแม่จะขอเตือนเรื่องตรงนี้เพราะว่า แม่จะนี่เหมือนบ้านงานเขาหรอกงานคุมคนน่ะ ส่วนมากก็จะโดนกดหัวมาลุกอะไรประมาณนั้น เนาะอันนี้เข้าใจตรงกันนะพวกที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ที่อยู่ข้างบนด้วยนะลูก ขาด3 ครั้งพักก่อน สู้ต่อได้ก็สู้สู้ต่อไม่ได้ ก็พักก็แค่พักนั่นแหละเนาะโอเคนะคะ
เดี๋ยวค่อยหามาตรการกัน
รับรู้ด้วยกันเข้าใจตรงกันลูกโอเคไหม ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ไม่แต่ว่า
จบเลยใช่ไหม จบเลยใช่ไหม
แบ่งเลยไหม
ครับแบ่งแม่แบ่งแล้วแล้วประกาศข้างนอก
จบเลยใช่ไหม
เอาขึ้นบนประกาศเลยค่ะเอา
จบเลยใช่ไหม ค่อยไปได้นะ
อย่าฝ่าทำประกาศไล่สื่อก่อนอาจิมกัน
เอาเป็นข้างบน ตอนนี้ขั้นบนตอนนี้
ประกาศผลค่ะประกาศผลค่ะ
ข้างบน มีเงินแจกด้วยค่ะ
เออ
พอแม่ประกาศผลนะคะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าแม่จัดลงแล้ว แม่จัดลงแล้วห้ามเปลี่ยนไม่ต้องมาเปลี่ยนกันนะคะ
ไม่ต้องมาขอ
เรา ลองสลับสับเปลี่ยนกันดูบ้าง นะคะลูกไม่ใช่ว่าโอ๊ยกูอยู่กลุ่มนี้ปีนี้กูก็ต้องอยู่กลุ่มนี้เพราะแม่ ปีนี้แม่สลับให้แล้วสลับสับเปลี่ยนกันเรียบร้อยนะคะห้ามเปลี่ยนห้ามมาบอกว่าแม่หนูเปลี่ยนได้ไหมผิดกันปันได้ก็ขึ้นไปก่อนนับกันเพื่อเรา นะคะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งเกิดขึ้นนะคะยินได้หนีแล้วอีเฟิร์สเข้าไปสรุปแล้วก่อนไม่เป็น
เออ
ฮะ
ไม่ได้
สรุปเอาว่าเอา
เออ
บอกเลยเดียวว่าโป้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหางเครื่องในตำนาน
เอา
ผมฟังนะ เบส เบส
ไม่พอหอดฝุ่น
เบสสวัสดีค่ะไอ้ ประกาศกลุ่มแรกนะคะกลุ่มชุดเพชร20 คน กลุ่มชุดเพชร20 คนนะคะห้ามมาบอกห้ามมาขอเปลี่ยนนะคะไม่เปลี่ยนจะไม่มีการเปลี่ยนใดๆกันเกิดขึ้นนะคะลูก
เดี๋ยว
ขอเอียง
ขยับขึ้นไปข้างบนก่อนลูกไปดับคณะข้างบนก่อนลงมาทีละเซตจะได้เห็นหน้ากัน
ขอทำไมอ่ะ
อะไรก็ ไปขึ้นไปขึ้นไป เอาชุดกุ้มหน่อยแม่ก่อนเอาชุดทีม20ก่อน
ไปเลือกไปปิด ที่หาคนก็ได้สุดเต็ม
แม่ เจ้าจะไปใส่
งานด่วน
โอเคขอบคุณค่ะ
งานอีนั่นเก๋ ไปซะแต่ก็ ว้าวเขียนไพ่อยู่จ้า ไปทำแม่มันนี้ประโยชน์อยู่ด้วยอย่างนี้เหรอ
บ่ได้ประโยชน์อีหยังเด้ล่ะไปแม่ไปเลยบ่ได้มีประโยชน์อีหยังเด้ เอารวมก่อนก็ได้แม่เอาชุดกรุ๊ปผู้ชายก่อนชุดทีมผู้ชายก่อน
ฮะ เอาชุดทีมผู้ชายก่อน ชุดทีมผู้ชายก่อนนะคะ พวกสอบไปกับโอเคเนี่ย มาช้านะคะ มาช้าก็ตัดสินไปอยู่เซตสองนะคะ คนแรกนะคะ วิ่งคือสิบปวดโป้เถอะ
เอาเลย
น้องเสกค่ะ
ชุดทีมนะเนี่ยใช่ไหมแม่
ชุดทีมจ้ะ
ชุดทีม พาน้องเสียครับ
น้องเสกค่ะ
น้องเสียเขาลอกไปเลย
ทีโน่ค่ะ
ซีโน่เอาชุดทีมเอา อันนี้ชุดทีมนะคะ
ทีโน่ขึ้นไป โจ้ ใต้
โจใต้นะคะ
โจ้ใต้ค่ะท็อป อาติ
อันนี้
วายุ
อาตีมาอย่าง
เอ็ม เก้า บอย ทีม คิง ซีน้อย
อันนี้ชุดเพชร
เบส เฟิร์ส เอเดน บูมลูกหมู บิ๊กเอ โดมเอิร์ธปีใหม่ แล้วก็ฟุก
อันนี้คือชุดเพชรใช่ไหมแม่
ชุดเพชรค่ะ
อันนี้ทีมชุดเพชรนะครับชุดเพชร
แม่บอกแล้วว่าห้ามเปลี่ยนนะคะไม่ต้องมาเปลี่ยนแม่ไม่ต้องมาขอ
อันนี้ทีมชุดเพชรนะครับเซตแรก
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนให้
เอาลงมาเลยลงมาก่อนครับลงมาก่อนขยับไป
นะคะ ชุดเพชร
ชุดเพชรชุดเพชรก่อนชุดเพชรชุดเพชร
อันนี้ชุดเพชรนะคะชุดเพชรจะมี23คน
อัน นั่งลงก่อนก็ได้นั่งตรงนั้นลูกนั่งตรงนั้นนั่ง
มี 23คนนะคะ ส่วนเพลงเซตวง ชุดวง
ชุดวงชุดวง
ก็มีไทม์ตัวบีซีเกมที่วากรตุลา เอน้อยหลีขัง พิต้าอะตอม อาร์ที
ปีนี้แดนประมาณ
มาร์ค อาร์ม
130 ได้อยู่ครับ
โอน้อยเต้ย เอเป็กโจเปาเปียวเตอร์
อันนี้เฉพาะทีมฟ้อนเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับ 60กว่าชีวิต
หนูน้อยแล้วก็บิ๊กบี นะฮะอันนี้คือเซตชุดวงนะคะ แม่บอกแล้วค่ะไม่ว่าจะเหตุผลอะไรแม่ไม่เปลี่ยนให้ เพราะว่า แม่อย่าสลับสับเปลี่ยนกันสลับสับเปลี่ยนกันในการทำการแสดงนะคะ ถ้าเกิดว่ามาเมิด อันนั้นกระตายเมิด มันต้องมีคน เชื่อว่าทุกคนต้องมีตัวเด่นและก็ตัวด้อย เราก็ต้องสลับกันไปนะคะ ส่วนผู้หญิงอะไรก็ยังก็ได้อยู่แล้วเนาะมันก็ได้อยู่แล้วขาด2คน ตั้งขนาดปีนี้ฮิโนกิก็ยังติดเลยอ่ะ
<laughs>
ผมไม่ขาด2คนสิเพราะอีเฟิร์นมาแล้วใช่ไหม ขาด1คน
เอาปานิ่มมาฟ้อนไม่ได้เหรอ
ฮะ
เอาปานิ่มนะ
มันบอกว่า
อีโมก็ได้เอาโม
ใช่หรอ
ก็ได้เอาโมเคยฟ้อน
ใช่หรอ
เออ ไม่กำบ่
อีโมไหนอ่ะ
โมมาเร็วโมเร็วเร็ว
เอาหนูลำไหมลูกเอาดีๆถามใจตัวเอง
มา
ถามใจตัวเองก่อน เพื่อนๆเรียกร้องมาเร็วๆ
งานก็เต็มพอดีผู้หญิง20
งานผู้หญิงก็เต็มพอดี
บ่ได้เอาเมียกรรมนะจ๊ะ
รวมกับอีเฟิร์นแล้วอีเฟิร์นรวมอีโมแล้วก็20พอดี
บอกเราขยี้เฟิร์นขาวเมียกรรมแทน
ฮะ
ขยี้เฟิร์นลาเอาเมียกรรมแทน
อ๋ออีเฟิร์นมาล่าอยู่แล้วล่ะมันตายง่ายนี่เนี่ย นะคะแล้วเย็น นี้นะคะเย็นนี้เราจะมีการปล่อยท่าลำนะคะเพราะว่าแม่ให้ บุษกร บอกไลน์กลุ่มแล้วว่าแม่จะต่อท่าใหม่ ให้หมอลำด้วย นัดหมอลำแล้วนะคะแต่ขึ้นอยู่กับว่าพี่หมอลำจะมาหรือไม่มาแค่นั้นเองนะคะ ถ้าไม่มาก็เราก็ซ้อมแต่เรา
วันนี้หมอลำซ้อมปกติครับ
ซ้อมปกติ
พอเปียประกาศแจ้งในกลุ่มแล้ว
โอเคแต่ก็แสดงว่าแรงนี้เราจะมีซ้อมท่าลำใหม่ ให้กับ ทุกคนรวมศิลปินด้วยนะคะ2 ทุ่ม ทุ่มครึ่งเจอกันทุ่มครึ่งก็คงจะเดินกันระเหยลอยใจ ก็คงจะ2 ทุ่มนั่นแหละค่ะ อยู่แล้วนะคะ อ่ะ สำหรับของแม่วันนี้ก็ยุติลงเท่านี้นะคะ หรือว่าใครอยากจะสอบอีก มีสอบอีกว่า แม่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ว่าครูคนไหนก็แล้วแต่นะคะทีมาสอนมาปล่อยทาคือความตั้งใจอะแม่อยากให้ทุกคนเต็มร้อยบอกเป็นว่าครูมาสอนก็กันหยอกเล่นกันไปตามไปตัวพิธีแล้วพ่อไม่สอบปุ๊บเห็นไหมเห็นการเหลื่อมล้ำของทุกคนไหมคนนึงก็เก็บได้คนนึงเก็บไม่ได้เพราะอะไรพวกหนูไม่ตั้งใจบางคนก็ตั้งใจเอาแต่บางคนไม่เอาเลยกระยอกันแล้วเหยร้อยใช่ ซุกเอาเขากิน มูไปขวาโอไปขวาบ่แม่นั่นสนะคะลูกไม่ว่าครูคนไหนมาก็แล้วแต่นะคะหนูต้องมีความตั้งใจ 1,000% ร้อยมันหน่อยโพดนะคะ ตั้งใจเอาเพิ่นมาสอนบ่แม่นเพิ่นมา ถูกมาตี อะไรทุกอย่างเป็นความรู้ทั้งหมด เด้อของแม่ยุติเท่านี้ค่ะรอซ้อมเต้นกับอาจารย์เอกนะคะ
แม่เดี๋ยวหนูต่อก่อนซีฟ้อนเสิร์ฟ เดี๋ยวเอาให้จบเลยไหนๆก็ได้ทีมละ เพราะว่าพี่ต้องเผื่อศิลปินด้วย
ใครมาสอบก็แล้วแต่ไม่แม่เพีย
ซีเกมพี่ขอยืนบล็อกเลยครับบล็อกเต้ยลา
ก็นี่ไงขีดออกไปเลยนี่
เอาตามเซตเลยครับให้เกียรติคนเก่ายืนก่อนตำแหน่งที่เคยยืน
แล้วที่เธอเขียน ทำไมแม่ไม่สอบ
ผู้หญิงยืนเลยครับเซตที่เคยยืนเพราะว่าพี่ต้องเผื่อที่ให้กับศิลปินอีกพี่จะได้รู้ว่าตรงไหนมันว่าง
คนที่ได้ก่อนก็คือเอาออก แล้วคนที่สอบซ่อม ก็มาตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนมันยืนได้ตรงไหนมันยืนไม่ได้
เดี๋ยวเราไม่อายนะเราต้องเช็คชื่อทุกวัน
ไม่ต้องลงมาลุกลงมาทำไมพวกที่ฟ้อนก็ยืนเลยตามบล็อกที่เคยยืน
อะไรจะยังไง
หนูจะให้บล็อกยืนเลยครับหมายถึงว่ามันจะได้รู้ว่า
หมายถึงเตยล่าบอก
stage ไหนมันเหลือเต้ยลาใช่ครับเต้ยลา พี่ซีเกมจัดเลยแต่ละเซตชุดเพชรจัดเลยครับใครเป็นหัวหน้าทีมชุดเพชรจัดชุดเพชรทีมผู้หญิงจัดผู้หญิง
คือ
อันนี้เป็น step เต้ยลาพี่จะได้ให้ศิลปินขึ้นถูกจุด
ก็เดี๋ยว2 ทุ่มเราค่อยตกลงกันนะว่า จะเอาใครเป็นหัวหน้าทีม
เอาแม่ถามเลย ว่าแต่ละทีมเขาจะเอาใครเลือกใครให้เขาเลือกตอนนี้เลยเขาจะได้รู้หัวหน้าทีม
เซตกลุ่มชุดเพชร23 คนนะคะ คุณจะให้ใครเป็นหัวหน้าทีม
เอาใคร
ใครจะเป็นรองหัวหน้าทีม
เอาโด่งได้ไหมอ่ะ
ถ้าเกิดว่าหัวหน้าทีมหายไปเราจะได้เราต้องแจ้ง
เอาโด่ง เอาโด่งอีกได้ไหม
รองหัวหน้านะ
เอาโด่งนะแม่
อีโด เป็นรองหัวหน้าทีมเด้อ
เอาอีโด่ง
ถ้าเกิดว่าหัวหน้าทีมหายไปโดก็มีการไปตามหัวหน้าทีมกลับมานะคะ ผู้หญิงเอาใครหัวหน้าทีม
บอล
บอลลี่
ลองป้าจัน
ลองใครเป็นรอง
ป้าจันไม่เคยขาดป้าจันไม่เคยลาเอาป้าจัน
ใครนะ
เอาบัวเหรอ
อีบัว แล้วถ้าสองคนนี้หายไปได้
ป้าจันไม่เคยขาดเอาป้าจันไหม
เอาทีมชุดใหญ่ใครเป็นหัวหน้าทีมปรึกษา ทีมชุดใหญ่ใครเป็นหัวหน้าทีม
เอาใคร
ใครจะเป็นหัวหน้าทีม ดีทาง
โอเค
รองอาจารย์วรศักดิ์นะคะอาจารย์น้อยศักดิ์ต้องรับผิดชอบนะ
เอาใคร
อะไรคะ
เอาซีเกมซีเกมเป็นรอง
รองหัวหน้าทีมเป็นซีเกมโอเค
เอาซีเกม
ประสานงานกันนะคะ
เอาแม่หนูขอไม่ต่อ
ครับแป๊บนึง เรื่องบันนี้การซ้อมของเราด้วยลูกการซ้อมของเราเราจะไม่มีการแยกนะคะ จะไม่มีการแยก ทีมซ้อมนะคะเราจะซ้อมด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจนกว่าจะออกงานก็คือประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มเราจะซ้อมฟ้อนกันอยู่ที่นี่นะคะทุกฉากเลยเราจะไปทีละฉากทีละฉากทีละฉากฟ้อนหมอลำก็ต้องฟ้อนให้ได้โตเสิร์ฟก็ต้องฟ้อนให้ได้แล้วก็ไปกับออกฉากก็ต้องฟ้อนให้ได้นะคะ ลิเกไม่ซ้อมเลยไม่ซ้อมเลยลูกไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ สะอ่อน
ทำไมชุดเพชรกองกันจังเลยขยายอีกได้ไหมอ่ะ ปกติพวกคุณก็ยืนฝั่งนี้ได้ไม่ใช่เหรอ ขยายยืนดีๆเอาตำแหน่งจริงเอาตำแหน่งจริงตอนเต้ยลา เอาเคลียร์ครับเคลียร์ใครเคยยืนตรงไหนเคลียร์ เอาเอิร์ธเคลียร์น้องเอิร์ธ เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไป อย่าให้เบียดอย่าให้เบียดอย่าให้บัง
ทำไมไม่ให้เอน้อยมานี่ล่ะเอน้อยลำได้
แสดงว่า stage เหลือ1 2ใช่ ไหม พออยู่หรอครับพออยู่แต่ว่าบันดาวลงหลายหลายปีนี้
พออยู่หรอ
แต่เบียดอยู่ในแม่บอกว่าแต่ว่าบางคนเบียดพอสมควรอยู่
เดี๋ยวเย็นนี้พี่ๆศิลปินแล้วก็พวกที่ติดตามมาเราก็
นั่นแหละเดี๋ยวหนูจะให้ขึ้นบล็อกแล้วก็ขึ้นบล็อกปกติ
ให้เขาขึ้ นใช่ค่ะ ให้เขาขึ้นดูว่ามันจะยังไงได้ แต่กับปัญญาได้กับจะถ้ากับดึงมาปีก็ได้
แต่ละเซต blocking บล็อกคือตายตัวเราใช่ไหมครับเอาบล็อกนี้ใช่ไหม ข้างบนฝั่งปีใหม่ทำไมว่างใครจะอยู่อ่ะลูกหมูเหรอ ได้กี่คนหน้าจอได้กี่คน
ขยับมาที่ลูกขยับเข้าไปหาปีใหม่ไหม ขยับไปนู่น
4ใช่ไหมเป็น8เนาะโอเคฝั่งนี้มีใครมีวายุเอิร์ธบอยเอ็มใช่ไหม stage ฝั่งนี้มีใครอาทิตย์เหรอ อาทิตย์ใครบิ๊กลูกหมู แล้วก็ปีใหม่ พี่อยากให้คนตัวเล็กขึ้นข้างบนเหมือนเสกอ่ะมันบังแน่นอนถ้าก็ใส่เครื่องครบอ่ะโดนบังแน่นอนเพราะเสกมันตัวเล็ก
คุณบอกเสียไปหา ปีใหม่หุ่น
มันต้องเอาจุดที่ ซีโน่ลงมาได้เพราะว่าคนตัวเล็กพี่อยากให้ขึ้นข้างบนเพราะว่าถ้าเขาใส่หัวใส่เครื่องครบมันจะบังไปเลยนะลูกอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นผมนะเนี่ยขึ้นผมขึ้นมงกุฎอีกขึ้นส้นสูงอีก ลีโอไปกับลิโอทีมนี้มันค่อย balance กันลูก โอเค อยู่ไหนอ่ะ FC เขาก็เห็นหมดนั่นแหละเขาก็เรียกเหมือนเดิม มันไม่ได้จำเป็นไม่ได้